วันนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่กันที่นครราชสีมาหรือวังน้ำเขียวค่ะทุกคน cafe ที่เป็นแลนด์มาร์คของที่วังน้ำเขียวค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาตกแต่งสไตล์อังกฤษค่ะทุกคน นี่ค่ะมีดอกไม้อันนี้ดอกไม้จริงนะทุกคน เราตื่นเต้นขอโทษด้วยนะคะ นี่ทุกคนน่ากินมากดูเค้กแดดร้อนมากไม่ไหวกายข้างหลังหนูก็จะเป็นแบบนี้เลย เต็นท์มันก็เป็นอย่างนี้เหรอวะ
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่กันที่นครราชสีมาหรือวังน้ำเขียวค่ะทุกคน คือนุกนะคะมาถึงที่นี่เนี่ยตอนช่วงสิ้นปีพอดีเลยวันนี้คือวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะเขาดาวที่นี่เลย ซึ่งวันนี้มันมีอะไรมันมีอะไรก็คือนุกมาที่คาเฟ่ที่วังน้ำเขียวแล้วก็แบบมาเจอคาเฟ่หนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่คือถ้าใครมาเนี่ยก็ต้องมาที่นี่เว้ยซึ่งนุกมาดูแล้วนุกก็มองว่าเอ้ยสวย ตอนแรกมาไปแล้วแหละรอบหนึ่งแล้วก็แบบร้อนเกินมาตอนเย็นดีกว่าอะไรอย่างนี้เราก็เลยจะพาทุกคนนะคะ มาคาเฟ่ที่เป็นแลนด์มาร์คของที่วังน้ำเขียวค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาตกแต่งสไตล์อังกฤษค่ะทุกคนก็คือจะเป็นสวนแล้วก็มี ก็จะมีสวนแล้วก็จะมีพวกดอกไม้มีอะไรอย่างเงี้ยมุมถ่ายรูปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ ก็ต้องมาสั่งเมนูข้างหน้านะ ซึ่งเมนูก็จะมีนี่เลยเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่อเมริกาโน่น้ำผึ้งอะไรตลกตลกนมสดเออเอานมสดคาราเมลก็ได้ เราก็กินนมสดคาราเมลนะคะทุกคนซึ่งน้ำเนี่ยถ้าซื้อปุ๊บเนี่ยหนึ่งท่านต่อหนึ่งแก้วแลกเข้าข้างใน ซึ่งราคาจะเหลือแค่ยี่สิบบาท แต่ถ้าสมมติว่าเข้าไปเลยโดยที่ไม่ซื้อน้ำใดๆแปดสิบค่ะทุกคนต่อคน เออ ก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน แต่ว่าเรารอน้ำก่อน มา review น้ำก่อนเป็นเค้กที่นี่นะคะก็ ถามว่ามันยังมีอีกหลายที่นะในวังน้ำเขียวแต่นุกอะเคยมาถ่ายไปแล้ว ซึ่งมันสามปีที่แล้ว มันก็ยังเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรแปลกใหม่ ซึ่งอันเนี้ยเพิ่งมีมาใหม่ นุกก็เลยมาที่นี่ เออ ถ้าใครอยากแบบมีที่อื่น อยากรู้ที่อื่นก็ไปดูประมาณสามปีที่แล้ว นุกมาอยู่ นี่ค่ะมีดอกไม้ อันนี้ดอกไม้จริงนะทุกคน เราตื่นเต้นขอโทษด้วยนะคะ เออ สวยอ่ะ ปีใหม่ทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ นุกอยู่วังน้ำเขียว ทีนี้ก็คือในร้านก็จะมีนั่งตรงนี้นะคะ ถ้ากินอาหาร แล้วก็โซนถ่ายรูปอะจะอยู่ตรงนี้ทุกคน เห็นปะ จะมีซอยเข้าไป แต่นั่นแหละ เรากำลังรอน้ำแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปข้างใน นี่นะคะ ทุ่งดอกผีเสื้อนำเข้าจากต่างประเทศเลย แปดสิบ ต่ำกว่าสิ ต่ำกว่าร้อยยี่เข้าฟรี นี่นะคะ ตั๋วราคา แปดสิบ บาท เพื่อที่จะเข้าทุ่งนา เอ้ยไม่ใช่ ทุ่งถ่ายรูป ทุกคนนี่นะคะ โอ้โห ก็คือกว้างมาก สวยมาก พอลงมาแล้วสวยมาก โอ้โอ้โอ้ล้มล้มล้มนี่ มุมนี้คือปังมากแม่ เดี๋ยวกินตรงนี้ได้ป่ะ นี่ทุกคนน่ากินมากดูเค้ก อันนี้คือนมคาราเมลของเรานะคะ แล้วดูบรรยากาศ คือดีมาก แต่ดูบรรยากาศข้างหลังเราเป็นไงทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งชิมน้ำกันนะ คือเต็นท์มันก็เป็นอย่างนี้เหรอวะ อืมน้ำอร่อยมากทุกคน ลมแรงมากด้วย นุกพยายามทำให้มันสวยอยู่แต่มันไม่สวยอะ อร่อย อันนี้ก็เป็นเค้กนะคะ ที่เราไอ้นี่มา เดี๋ยวมาลองชิมเค้กกันหน่อยดีกว่า หนูๆปึ๊บ เราจะชิมเป็นพิธีพอนะ เราอยากมาถ่ายรูปอะ ถามว่าแบบร้อนนะ ที่นี่เหมาะกับการมาถ่ายรูป แต่ควรมาเย็นกว่านี้ แต่นี่นุกมาตั้งสี่โมงแล้วมันก็ยังไม่ดูเย็นกันเลย ยังดูร้อนอยู่เลยอะน้ำสองแก้วขนมสอง สองร้อยเก้าสิบบาท ยังไม่รวมค่าเข้านะ แต่ค่าเข้าจะเหลือคนละยี่สิบ แดดร้อนมากไม่ไหว นี่ทุกคนมันจะเต็มไปด้วยดอกไม้ใดๆทั้งสิ้น นี่แล้วก็มีน้ำพุนะทุกคน นี่บรรยากาศข้างหลังหนูก็จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นดอกไม้แล้วก็ถัดไปก็คือแม่น้ำถ้าถ่ายนะ เฮ้ยสวย แต่ต้องมาเย็นกว่านี้แต่นี่ก็คือสี่โมงแล้วนะ นี่นะทุกคนพอลงมาปุ๊บก็คือจะเป็นแบบดอกไม้เบาบางมากแม่ ก็จะมีประมาณสามสายพันธุ์หรือเปล่านะ สีแดงหรือสายพันธุ์เดียวกันแต่คนละสี สีแดง สีชมพูอ่อนชมพูเข้มใช่ป่ะ แล้วก็ข้างบน นึกว่าข้างบนนะสวยกว่าถ้าถามนะ แล้วตรงนี้ก็คือจะแบบติดแม่น้ำลงไป ถ้ายืนจากข้างบนเราจะถ่ายรูปสวยมากเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าคือแต่ละมุมอ่ะมันมีมุมเยอะแล้วก็แบบมีคนมาถ่ายรูปแต่ละมุมแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าดอกไม้หรือมุมถ่ายรูปเข้าใจปะคือมาเนี่ยเข้ามาถ่ายรูปแค่นั้นเลย แล้วก็จะมีน้ำขนมอาหารก็คืออยู่ข้างบนไงก็คือแต่ถ้าลงมาสวนข้างล่างก็คือ มุมถ่ายรูปล้วนเออไม่มีอะไรเจือปนเลย มุมถ่ายรูปสวยไหมมันสวยตรงที่มันเป็นดอกจริงดอกสดแล้วมันมีหลายสีอะไรอย่างเงี้ยแต่แนะนำให้มาช่วงเย็นๆเลยแต่ถ้ามาเย็นปุ๊บที่นี่หนาวใช่ปะมันก็ดะแสงมันก็หมดไวมากเลยทุกคนก็คือทำใจนะก็คือต้องรีบกดรีบแชะรีบจัดมุมอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากมาที่นี่นะคะก็มาได้เลยอยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ น่าจะ on ตอนช่วงปีใหม่พอดีเลย ก็นุกก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีนี้นะคะ ก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นปีที่ดีของทุกๆคนค่ะถ้าคลิปนี้นะคะนุกฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านุกจะพาไปที่ไหน พาไปทำอะไรเนี่ยรอติดตามเลย บ๊ายบาย